วันนี้จะมาพูดถึงผักนะครับที่มีแคลเซียมสูงหลายคนเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นเขาบอกว่าอาจจะกระดูกพรุนได้นะเพราะฉะนั้น ต้องรับประทานอาหารเสริมหรือพวกวิตามินเสริมที่ช่วยเพิ่มแคลเซียมได้ แต่จะดีกว่าไหมครับที่จะต้องไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเราก็เพียงหาผักที่มีแคลเซียมสูงมารับประทานเท่านั้นเองก็จะเป็นตัวเพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกายแล้ววันนี้ก็เลยนำเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ9ผักแคลเซียมสูงกระดูกแข็งแรงหรือเป็นตัวเสริมสร้างกระดูกและฟันต่างๆสำหรับไม่ว่าจะสำหรับเด็กนะหรือสำหรับผู้ใหญ่วัยสูงอายุแบบนี้ก็เลือกผักเหล่านี้มารับประทานก็จะดีกว่าการที่ต้องไปรับประทานอาหารเสริมที่ต้องเสียเงินแพงๆเลยทีเดียวเชียวละครับแล้วผักที่นำมาวันนี้ก็ไม่ใช่ผักที่หายากอะไรมากมายนะเป็นผักที่หาง่ายๆเลยบางตัวหรือบางผักเนี่ยสามารถที่จะรับประทานนำมาทำอาหารแล้วรับประทานได้เลยทันทีทีเดียวเชียวละครับ อันแรกเลยนะครับเราก็จะเจอกับผักคะน้า ผักคะน้าเป็นผักยอดฮิตเลยนะที่เราชอบรับประทานกันผัดกับน้ำมันหอยเลยคะน้าเป็นผักที่เจอในหลากหลายเมนูแล้วก็เป็นผักที่ไม่มีราคาแพงนะครับสามารถหาซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตมาทำเองหรือปรุงเองได้ด้วยหรือจะเป็นส่วนประกอบของอาหารโดยทั่วไปข้าวผัดผัดซีอิ๊วราดหน้ายำบางทีเราก็เจอในก๋วยเตี๋ยวบางทียังมีเลยนะครับซึ่งคะน้า100กรัมเนี่ยให้แคลเซียมได้มากถึง245มิลลิกรัม ก็ไม่น้อยเลยทีเดียวเชียวละครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือเป็นผักที่ให้แคลเซียมสูงอีกประเภทหนึ่ง 2. ผักกระเฉดผักกระเฉดก็ถือเป็นผักที่หลายคนเนี่ยชอบนะครับเช่น เส้นหมี่ผัดกระเฉดอย่างนี้นะก็ถือเป็นอาหารที่โอชะที่หลายคนชอบเลยหรือบางคนก็ชอบกินผักกระเฉดกับข้าวต้มแบบนี้ครับซึ่งผักกระเฉด100กรัมจะให้แคลเซียมที่387มิลลิกรัมนะดังนั้นใครอยากจะนำ ใบผักกระเฉดเนี่ยไปผัดไฟแดงกินคู่กับข้าวต้มนะหรือจะทำยำผักกระเฉดหรือเส้นหมี่ผัดกระเฉดเนี่ยก็จัดไปจัดให้เต็มเลยนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นผักอีกประเภทหนึ่งที่ให้แคลเซียมสูงทำให้กระดูกแข็งแรงได้นั่นเอง 3. ถั่วพู ถั่วพูโดยปกติก็นำมาทำอาหารหลากหลายเมนูนะไม่ว่าจะเป็นยำถั่วพูถั่วพูจิ้มน้ำพริกหรือนำไปทำเป็น พวกผัดต่างๆก็ได้ก็จะเพิ่มความกรุบกรอบนะแล้วถั่วพูก็ถือว่าเป็น ผักที่มีวิตามิน A C E ช่วยแก้อาการอ่อนเพลียแล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้อีกด้วยก็ถือเป็นผักอีกประเภทหนึ่งที่มีวิตามินอย่างหลากหลายนะและรวมไปถึง ให้แคลเซียมสูงได้อีกด้วยนั่นเองครับ 4. ต้นกระถิน กระถินหรือยอดกระถินอ่อนเนี่ยให้แคลเซียม 137 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัมเลยทีเดียว เป็นผักริมรั้วที่หลายคนมองแล้วไม่ให้ความสนใจเลยจริงๆ แต่ผักกระถินก็ถือว่าเป็นผักที่อุดมไปด้วยวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตาด้วยนะ แล้วก็มีฤทธิ์ในการช่วยลดน้ำตาลในเลือด บำรุงตับ ขับระดู ขับลม แก้ท้องร่วง และสมานแผล แต่วันนี้เราพูดถึงแคลเซียม กระถินก็มีเป็นผักที่มีแคลเซียมสูงด้วย 137 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัมเลยทีเดียวเชียวละครับ 5. ขี้เหล็ก ส่วนยอดและใบอ่อนของขี้เหล็กเนี่ยมีแคลเซียมสูงถึง 156 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม แล้วขี้เหล็กเนี่ยยังพกพาวิตามินซีมาเยอะด้วยนะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันหวัด เพราะวิตามินซีช่วยในการป้องกันหวัดได้ แล้วก็ในใบอ่อนของขี้เหล็กก็ยังมีสารในการช่วยให้เราคลายเครียด อีกทั้งยังเป็นยานอนหลับแบบอ่อนๆอีกด้วยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นใครชอบรับประทานขี้เหล็กก็อาจจะนอนหลับฝันดีในทุกวันเลยทีเดียว และที่สำคัญคือมีแคลเซียมสูง ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันนั่นเองครับ 6. ตำลึง ตำลึงเนี่ยหลายคนก็คงจะรับประทานเป็นประจำกันอยู่แล้ว เพราะว่าสามารถหาได้โดยสะดวกบางทีไม่ต้องซื้อเลยถ้าเลือกตำลึงเป็นที่ริมรั้วก็สามารถที่จะหามารับประทานได้เลยทีเดียวเชียวละครับ โดยตำลึง 100 กรัมจะมีแคลเซียมอยู่ถึง 126 มิลลิกรัมเลยทีเดียวเชียวละครับ ถ้าที่บ้านมีคนแก่คุณย่าคุณตาคุณยายก็หามาทำเป็นต้มแกงจืดตำลึงใบยอดตำลึงแบบนี้นะครับ เพราะว่าในตำลึงจะมีแคลเซียม เมื่อมีแคลเซียมก็จะช่วยเสริมสร้างกระดูกสำหรับผู้สูงอายุได้ดีเลยทีเดียวเชียวละครับ ถือว่าเป็นผักริมรั้วที่หาซื้อง่ายแล้วก็สามารถปลูกได้ง่ายขึ้นริมรั้วนะ รวมทั้งตำลึงมีวิตามิน A ด้วยที่ช่วยบำรุงสายตา เสริมภูมิต้านทาน รักษาเบาหวาน บำรุงกระดูกแก้อาการอักเสบจากแมลงสัตว์กัดต่อย และที่สำคัญช่วยย่อยอาหารได้อีกด้วยนะครับ 7. แค ยอดแคนะครับ หรือดอกแคที่เขาเอาไปทำแกงส้มเนี่ยมีแคลเซียมสูงนะครับ เพราะปริมาณ 100 กรัมเนี่ยมีแคลเซียมถึง 395 มิลลิกรัมเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นผักที่มีแคลเซียมสูง แล้วก็หารับประทานไม่ยากเลยนะ สามารถที่จะนำไปต้มไปจิ้มน้ำพริกใส่แกงส้มหรือผัดใส่หมูสับ หรือใส่กุ้งก็อร่อยไปหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วดอกแคที่เราเห็นขาวๆเนี่ยแหละ เอาไปผัดเอาไปทำอาหารนะ เป็นอาหารที่ให้แคลเซียมสูงนะถ้ามีผู้สูงอายุก็อาจจะต้มเป็นแกงส้มนะครับทำดอกแคนิ่มๆที่จะสามารถเคี้ยวแล้วรับประทานง่าย เพราะได้แคลเซียมเข้าไปในการที่จะไปบำรุงกระดูกและฟันให้มีสุขภาพกระดูกและฟันที่แข็งแรงได้ ไม่ยากเลยทีเดียว แล้วก็ถือว่าเป็นผักที่หาง่ายแสนง่ายเลยทีเดียวเชียวละครับ 8. สะเดา สะเดาก็ถือเป็นผักที่มีประโยชน์มากหลายเลยโดยเฉพาะใบอ่อนมีสรรพคุณในการแก้โรคผิวหนังปรับสมดุลน้ำเหลืองรักษาแผลผุพอง ดอกช่วยในการแก้พิษโลหิตบรรเทาอาการเลือดกำเดาไหลแก้ริดสีดวงบรรเทาอาการคันคอและก็ช่วยบำรุงธาตุไม้ และก็ช่วยบำรุงธาตุไฟนะครับไม่ใช่ธาตุไม้และใน100กรัมของสะเดาเนี่ยมีแคลเซียมสูงถึง354มิลลิกรัมเลยทีเดียวโอ้โหเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นผักที่สามารถเพิ่มแคลเซียมได้ให้กับร่างกายได้ไม่ยากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าถึงฤดูที่สะเดาออกแล้วเนี่ยก็สามารถจะไปจัดเมนูสะเดามารับประทานกันจิ้มกับน้ำพริกที่เขานิยมกันแบบนี้นะครับก็จะเป็นตัวช่วยเพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกายสำหรับผู้สูงอายุได้ไม่ยากเลยทีเดียวคราวนี้มาถึงผักอย่างที่9แล้วผักอย่างสุดท้ายคือใบชะพลูหลายคนก็คงจะรู้จักใบชะพลูกันนะครับเป็นใบที่เอามากินเมี่ยงคำหรืออาหารเวียดนาม นะครับที่เป็นส่วนประกอบในการที่จะนำมารับประทานหรืออยู่ในพวกห่อหมกต่างๆซึ่งใบชะพลูเนี่ยมีปริมาณแคลเซียมสูงนะครับประมาณ600มิลลิกรัม ในใบชะพลู100กรัมเลยทีเดียวเชียวละครับซึ่งใบชะพลูจะมีแคลเซียมสูงใบชะพลูก็จัดว่าเป็นผักที่เป็นผักหรือว่าเรียกว่าสมุนไพรก็ได้ที่มีน้ำมันหอมระเหยของตัวเองช่วยลดอาการปวดบวมของกล้ามเนื้อดับกลิ่นปากแก้คัดจมูกแถมมีฤทธิ์ในการยับยั้งแบคทีเรียเชื้อราได้หลายชนิดเลยทีเดียวเชียวละครับเพราะฉะนั้นแล้ว9ผักที่มีแคลเซียมสูงก็คือว่าใบชะพลูก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยทีเดียวที่มีแคลเซียมสูงในการที่จะบำรุงกระดูกและฟันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกรับประทานผักผลไม้ในการเพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกายแล้วก็อาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปหาอาหารเสริมพวกวิตามินต่างๆมารับประทานกันนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุสูงวัยเนี่ยที่เริ่มจะมีสภาวะของกระดูกพรุนต่างๆก็ต้องรับประทานผักที่หรือสมุนไพรที่มีแคลเซียมในการช่วย บำรุงเสริมกระดูกร่างกายให้แข็งแรงนั่นเองครับเดี๋ยวสรุปง่ายๆอีกทีนะครับว่ามี9ผักแคลเซียมสูงกระดูกแข็งแรงมีอะไรกันบ้างอย่างแรกคือผักคะน้าผักกระเฉดถั่วพูนะครับ ดอกกระถินต้นกระถินขี้เหล็กนะ ต้นตำลึงดอกแคนะครับ แล้วก็สะเดานะครับแล้วก็ต้นใบชะพลูนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยแหละครับก็คือเป็น9ผักแคลเซียมสูงกระดูกแข็งแรง ก็ลองหามารับประทานหรือนำมาเป็นเมนูให้กับผู้สูงอายุก็ได้นะครับหรือเด็กที่จำเป็นที่ต้องเพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกายนะแล้วก็เชื่อว่าถ้าลองเอาไปทำแล้ว ช่วยในการบำรุงรักษากระดูกที่เคยเป็นปัญหาก็มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับก็ถือว่าเป็นการรับแคลเซียมโดยธรรมชาติก็อาจจะค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้ กินทีเดียวเม็ดหนึ่งหลายมิลลิกรัมหรือหลายกรัมเลยทีเดียวนะครับก็ รับประทานแต่ก็จะเป็นสิ่งที่ดีคือ1เรา ไม่ต้องเสียเงินในการไปซื้อนะแล้วก็ได้มาจากธรรมชาติด้วยถ้าเรามีความจำเป็นต้องได้รับแคลเซียมเนี่ยก็หาผักเหล่านี้มารับประทานเป็นประจำก็น่าจะช่วยได้นะครับก็อาจจะเปลี่ยนประเภทของผักไปเรื่อยๆนะครับก็น่าจะทำให้เรานั้นร่างกายเราได้รับแคลเซียมที่เพียงพอทำให้กระดูกแข็งแรงฟันแข็งแรงนะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ9ผักแคลเซียมสูงกระดูกแข็งแรง